สวัสดีนะครับผม วันนี้ก็เจอกับพวกผม
เห็นไหมครับ
เซียนแต้มครับ
เซียนกล้องครับ
มีเซียนแบบเว้ย วันนี้เราก็ จะมา
กินหมกม่วงครับ
ไม่ใช่
มาตกปลาครับ
วันนี้พวกเราก็จะมาตกปลา เวอร์ชั่นเซียนหมู่เซียนนะครับผม แต่ตอนนี้
คนในพอกินเป็น TikTok คน
อ้าม
ตอนนี้กำลัง
นวดเหยื่อครับ
เฮ้ย นวดอะไร
นวดเหยื่อ
นวดเหยื่อ
ได้ยินเหยื่อนี่ต้องขาวๆครับ เช่น
เราต้องปั้นยังไงบ้างครับผม
เราต้องนวดให้มันเข้าเนื้อฮะให้มันเหนียวเหนียว
ไหนๆลองด้วยหน่อยครับ
อ๋อไม่ใช่ครับอันนี้
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไป ทำเบ็ดครับ ตัดไม้ เราก็จะไปตัด ครับใจเย็นครับอันนี้เป็นเซียนมิกครับผม เซียนมิกกำลัง พาไปตัดไม้ไผ่ครับผม โอ้โหบรรยากาศครับโอ้ใจเย็นใจเย็นครับ โอ้ เนี่ยครับ มาถึงแล้วนะ มา ลองก่อนสิ ต้องมา
หัวไหม
เรามาอยู่กับเซียนกล้องแมนบอกครับ
ครับ
เซียนกล้องทำอะไรอยู่ครับ
นี่ครับ
ครับเราก็จะ งื้อสะ
ครับ
เพื่อ
ซิดเบ็ด
ซิดเบ็ดนะครับ
เบ็ดนี่เป็นตกเบ็ดหรอ ใส่นิ้วใส่มือ
ต้องซิดดิ
ใส่มัด ตกไม่ได้เว้ย
อันนี้เซียนมิก กำลังมัดเบ็ดนะครับ อันนี้คืออาหารปลานะครับผม ที่เรา ผสม บรรยากาศนะครับผมใกล้ๆก็
พูดหลอกนี่
ก็เป็นทุ่งนานะครับผม เดี๋ยวไปดูกัน เป็นว่าไงบ้างครับพี่เซียนมีครับ
นี่ถือเบ็ดเข้าตลาดครับ เงียบสุดเหลือเกินครับ มันไม่กินครับ
ปลาไม่กิน
ค้นนะครับไม่กิน
ให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษ
อย่าให้มีครั้งที่ถ้ามีครั้งที่สองนะครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาดอ๋อได้แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
ปลา
ปลาฉลาดเรือคนปึกเรือนะครับ ก็คือความหักนะครับ ทำไม่ได้ก็อย่าพยายาม
ทำไม
นั่นแหละครับจบ
บรรยากาศ เงียบสงบครับ น้ำ ไม่ใช่ว่าปลาไม่กินนะครับพี่ มันไม่มีปลา <laughs> ยะ เซียน
เตรียมแรกครับเตรียมแรก
แต้มแรกครับแต้มแรกอันนี้เป็นแต้มแรกของวันนี้ครับ
เตรียมแรกของเซียนเปี่ยมครับ
กี่โมงแล้วครับกี่โมงแล้วครับ อ๋อ ติ
4:33เตรียมแรก
เราทำได้ตั้งแต่บ่าย
บ่ายสอง
เย้
เฮ้ยบิดขวา
เป็นตัวแรก โอ้โหบรรยากาศฝนจะตกแล้วนะครับอันนี้คือแต้มแรก
บรรยากาศโดนแดกไปหมดแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวปลดก่อนนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราได้ปลาตัวแรกมาก็
ฝนจะตกครับ
ท้องฟ้าไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ครับแบบลมแรงมากครับตอนนี้ หมู่เซียนพวกเรามันก็ ครั้งแรกนะ แบบนิ่งๆเลยครับ
ของพี่
เซียนกล้องเขาทำเหี้ยอะไรไม่รู้
พี่เขามาเห็น เขาคอมเมนต์มาอยากเห็นในกล่องไหม
เขียนเซียนกล้องครับ
เฮ้ยคอมเมนต์มาดิ
ครับก็เป็นที่เงียบสงบมากครับได้ปลาตัวนิดนึง ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรกินไม่รู้นะครับเซียนกล้อง
โยนลงบ่อมันเลย
เขาบอก อยากให้เซียนกล้องร้องเพลงให้ฟังครับเซียนกล้องนั่งลงก่อนครับ
ลุงนี่
ร้องเพลงบ่เป็น
ตลอด
คันร้องให้ก็สิเป็นอยู่
กูบอกมึงจากเถือแล้ว บอกให้มึงตั้งสติ ให้มึงคิดดีๆก่อน ฮะ มึงรู้จักคำว่าตั้งสติบ่บักหมากินความคืนมึง
ครับเซียนกล้องนั่งลงนั่งลงก่อนเซียนกล้องนั่งลงครับ เดี๋ยวเราจะมาขอคำ
คำคมนะ
คม เซียนกล้อง
คำคมวันตกปลานะครับ ปลา ปลาไม่กินเบ็ดแต่อดกินกันเองครับ
โอ้ยสัตว์เอ้ย
ขอเศร้าๆหน่อย
แจ๋ว
ขอเศร้าๆหน่อยครับ
ฮะ
เศร้า
เศร้าเลยครับ
ๆครับ
เศร้าๆตกเบ็ด อยู่เดียวดายถ้าตกใจ ก็ตกใจนั่นแหละ ปูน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 
หมูแมน
ตอนนี้เป็ดเงียบมากเลยครับ ไม่รู้ว่าเราจะไปต่อไง โอเคครับก็ เซียนขนาดนี้ เรา
ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
ฝนตกครับฝนตก
ฝนตกเราก็ต้อง
ไปชี้ครับ
อพยพนะครับผมมีฝนตก อุ้ยทำอะไรครับ เซียนกล้อง
ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยครับ
<laughs> ไม่น่าเอิ้นเรียกเซียนนะครับ
ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
ก็ดูจากท้องฟ้า
ไปชี้ครับ
ปวดขี้ไม่ก็ปวดขี้เซียนนี้ เดี๋ยว พวกเราหมู่เซียนก็ ไม่มีอะไรจะทำแล้วนะครับ ก็จะขอ จบเลยนะครับผมก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันทำอะไรก็ ขอคิดดูก่อนนะครับ วันนี้
คลิปหน้า
คลิปนี้งบมา100
คลิปหน้า ปลาซีพีครับ
ปลาซีพีจากบังลี่ครับบังลี่บอกซื้อปลาซีพีครับ
เจอกันนะครับผม